อะกรังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภะวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภขวตาธมโมธัมมังนัมัสามิสุปฏิปันโนภขวโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ าสาศิีเกณะสัมปาเทธะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเร,เรียนด้วยความเริมใสเถิเด,ดคำพีปะทะกรูประสิทธินาม,มก,กันลำดับหน้า131ข้อ2.4สัพนาม ในกลุ่มติลิงคะสัพพนาม25ตัวแล้วก็อลิงคะอีก2ตัวรวมเป็นสัพพนาม27ตัวสัพหะตังกระกตมะอุปยาอิตังกระอัญญะอัญญะตังกระอัญญะธมะอุปาปังกระอปังกระธากินะอุตังกระอะทังกระยะตาเอตาอิมะอะมูกิงเอกาอุปะทวิติจตุตุมหาอัมมะหา อิติสตวีสติสัพนามานิตานิสัพนามัตตาติลิงคานิอะไร,รไม่มาเมื่อวานมีเสียงหายไปปิดไฟแล้วเสียงหายครับ มาหรือยังเสียงไม่มาดังไหมครับก็จะปิดสวิตช์ก็ปิดเฉพาะทีวีไปปิดหมดมันก็ดำหมดเลย <c oughs> การเรียนคัมภีร,ะะร์ปะกกุปปสิทธิที่ศูนย์การศึกษาบาลีใหญ่และพระไตรปิฎก วัดวิหารธรรมอำเภอนาํโสมจมังหวัดอุดรธานีตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องคอยระวังเรื่องโรคโควิดอาจารย์สอนก็อยู่ห้องหนึ่งนักเรียนก็อยู่ห้องโล่งห่างกันคนละหนึ่งวาดูมอนิเตอร์ก็คือดูหน้าจอทีวีขนาด55นิ้วกับ65นิ้ว2ตัว2เครื่อง มีนักเรียนแต่ละชั้นก็10รูป1 1รูปบ้างก็เลยเรียนสบายสบายนั้นที่เรียนนี่ก็ได้ยินดูได้เห็นหน้ากันอยู่หรอกแต่ว่าอยู่ห่างกันอาจารย์กับลูกศิษย์อยู่ห่างกันประมาณสักสิเมตร <c oughs> แล้วก็สามารถที่จะถอดแมสสอนนะครับถ้าอยู่ต่อหน้ากันก็ยังสวมแมสอยู่มันพูดไม่ได้ครับหายใจไม่ทันก็เลยแยกห้อง อยู่กันคนลำคนละมุมเพื่อจะได้หายใจโลง่ลงๆหน่อยเวลาศึกษาเราเรียนก่อนเรียนวันนี้นะครับตอบปัญหาก่อนเมื่อวานมีผู้ตั้งปัญหาถามเอาไว้ตัวเล็กๆถามว่าขออนุญาตพระอาจารย์ครับอัศยะสับเดิมคืออีมาบวกสะ เรียกอาวาคะหลังจากคะอาเทศะเป็นสสายะเพราะสะสายะอาเทศอิมาทั้งตัวเป็นอะสำเร็จรูปเป็นอัศายะผมมีความสงสัยว่าหนึ่งทำไมไม่ใช้นิมิตว่าหลังจากอีมาอาเทศะเป็นสสายะครับแต่ใช้หลังจากคะแทนสองการอาเทศอิมาเป็นอะต้องทำ อิมาเป็นอิมะตามสูตรก่อนไหมและในสูตรไม่เห็นท่านกล่าวว่าสสายะเป็นนิมิตครับเพราะอ่าไม่ใช่เพราะกราบขอพระคุณมีท่านขมเพชรจากพุทธานาศูนย์ปริวาสมีไปอย่างน้อยด้วยไม่รู้ชื่อยาวกว่านี้ว่าอะไรฮะมีกันตาสีโลภิกุด,ด้วย ทำไมตั้งชื่อยาวว่าของผมยาวแล้วม่ยาวกว่าอย่างนั้นเนี่ย <c oughs> ที่อำเภอนนําสมนี่มีวัดหนึ่งจากวัดเราไปประมาณสิบสิบถ้าลัดไปหลังวัดนี่ก็ประมาณสักหกเจดกิโลวิ่งไปตามรถวิ่งไปตามรถนู้นก็ประมาณอะไรอะสิบเอดกิโลมีวัดชื่อว่าวัดป่าท่าวางรีศรีสาครดอนวิเวทครับ เมื่อคืนนี้กัเมื่อเช้าน,นี้ก็ไปเจริญพุทธมนต์ในงานประเพณีชาวอำเภอน้ำโสมเรียกว่างานทําบุญรอบปีหรือประจําปีเขาเรียกอะไรนะอนุสาวรีย์วีงรัชนคนน้ำโสมเ <c oughs> มื่อคืนนี้ก็เลยเล่าให้เจ้าหน้าที่ส่วนงานราชการบ้างหรือว่าคนรุ่นหลังได้ทราบ อำเภอน้ำสมสมัยก่อนเป็นสีแดงเข้มมีคอมมิวนิสต์เยอะสมัยตั้งแต่16ตุลาอะไรนู่นแหละครับนักศึกษาหนีมาอยู่ป่าแล้วก็อำเภอน้ำสมนะครับเป็นอำเภอที่สีแดงในเขตจ,จังหวัดอุดรผมเป็นคนเกิดอำเภอบ้านผือย้ายมาอยู่ปีตั้งกิ่งอำเภอน้ำสมปี2509-510 ตอนนั้นเข้าเรียนอยู่ชั้นป .3 แล้วก็มาอยู่น้ำโสมเนี่ยนะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นก็มีผู้ก่อการร้ายเขาเรียกว่าผู้ก่อการร้ายหรือเรียกว่าคอมมิวนสิสต์หรือจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่จะเรียกแต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าสหาย <c oughs> มีพวกสหายเข้ามารบกวนมีค่ายทหารค่ายอสอ,อยู่หลายจุดทั่วอำเภอน้ำโสมแต่ว่าค่ายใหญ่ๆมีอยู่สองค่าย คือค่ายอยู่บ้านน้ําทรงมีฐานปืนใหญ่ด้วยปืนเขาเรียกว่าปืนคอใช่ไหมปืนคอยิงทีดังปุง้งหล่นนู้นควบคุม,มครัศมีไกลอย่างน้อยก็น่าจะได้สัก10กิโลเมตรตงนบังครับยิงทีตอนนั้นผมอายุน่าจะสัก16อายุ16หรือ17นี่แหละครับกำลังเป็นหนุ่มน้อยทหารก็มา เกณฑ์ชาวบ้านไปฝึกทอสอปอรเรียกว่าอะไรนะทอสอปอก็ไทยอาสาป้องไทยอาสาป้องกันชาติครับไทยอาสาป้องกันชาติต่อมาก็มีทอสอปอชอมีทอสอปอแล้วก็มีชด้วยไทยอาสาป้องกันชาติฝึกทหารครับฝึกวิชาท,หา,แบบทหารแบบทหารแบบพื้นบ้านนะก็คือเอาทหารมาฝึกแต่ว่า ให้พวกเราได้รู้ข้อมูลต่างๆผมก็กําลังฝึกอยู่หลักสูตรหนึ่งเดือนนะครับพอสมัยย้ายมาอยู่ใหม่หมเนี่ยไม่ได้อยู่บนบ้านหรอกครับส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ถุนบ้านครับเพราะอะไรเพราะว่ามีสหายเข้ามาบุกค่ายในเขตตัวอำเภอทั้งนนสมอยู่ตรงนุสาวรีนั่นแหละครับเมื่อก่อนเป็นค่ายทหารแลค่ายอสผมก็อยู่มาอยู่ปีแรกก็อยู่หน้าวัดโคเขตตารามในตลาดนู้น แล้วก็ย้ายมาอยู่ท่าสมนี้ก็น่าจะเป็นปีตอน,น,นผมอายุนั่นแหละอายุสี่สิบห้าเนี่ยตอนปีประเทศลาวแตกอะครับปีเดียวกันปีสองพันร้อยสิบหกผมก็เข้าโรงเรียนชั้นปห้าปหกตอนนั้นปห้าปหกยังมีปถมปายอยู่เมื่อก่อนแล้วก็เขาเก็เกณฑ์มาฝึกครับ เนณาฝึกกาลังถือปืนคันต้มเตี้ยมตเตี้ยมอยู่กลางทุ่งนานนั่นแหละครับข่าวก็แจ้งมาให้ครูฝึกเกณฑ์ทศบชที่กําลังฝึกอยู่นะครับขึ้นรถ GMC ครับแจกปืน m 1 6หคนละกระบอกคนละกระบอกไปต่อสู้กับพอกะคอครับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับมาปิดล้อมบ้านหัวช้างครับหัวช้างนน,นม่วงศรีวิลาเมื่อก่อนบ้านศรีวิลาจะไม่มีครับมีหัวช้างกับนน,นม่วง มาปิดล้อมแล้วก็ขนข้าวยึดยึดปิดหมู่บ้านทั้งหมู่สองหมู่บ้านครับแล้วก็มาขนเอาข้าวตามยุ้งข้าวชาวบ้านนะครับพูดง่ายแต่เรียกว่าปล้นก็ไม่เรียกว่าปล้นเนาะเรียกว่ายึดแล้วกันเนาะแล้วก็แบกกระสอบข้าวไปที่โรงสีมีโรงสีโรงหนึ่งโรงสีผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนเอาไปสีแล้วก็บรรทุกกระสอบหามเข้าป่าสมัยก่อนมีแต่ป่าดงดิบครับไม่มีทุ่งไม่มีนาไร่ชาวบ้านทุกวันนี้ไม่มีครับ ไปทางวัดป่าภูก้อนวัดป่านาคําน้อยยังไม่เคยมีวัดครับสมัยนู้นเป็นป่าดงดิบเขาก็มาเกณฑ์ไปแล้วก็ไปครับไปที่บนเนินสุดที่พวกท่านไปบินธบาตสายบ้านสีวิราช์ตรงนั้นเป็นเนินสุดครับแล้วก็ไปทางใกล้กลวัดชัยมงคลมันจะมองเห็นทุ่งนาข้ามไปบ้านหัวช้างครับเมื่อก่อนทางอยู่ข้างทุ่งนาไม่ไม่ใช่เป็นทางรถทุกวันเนี่ยมองเห็นก็เห็นพกพอกรคอนี่แหละครับ โอ้เยอะครับขี่จักรยานออกตรวจลาดตระเวนปิดทางเข้าออกขนเข้าไปสีข้าวแล้วเขาก็ยิงสั่งปืนคอยิงนะครับแล้วก็มหลน่นตุ๊บอยู่ใ,ใกล้เรานะครับบุ้มเที่ยวครับหัวใจแทบจะขาดครับกลัวฝึกฝึกมาแล้วไม่ฝึกไปเพื่อกล้าฝึกเพื่อก,ก,ก,กลัวเขาบอกยิงยิงยิงไม่รู้แม็กเขาก็ใส่ให้เขาบอกปดอย่างนี้น,นี้ยิง ย่างนี้นี่พอจะยิงทีก็หมอบลงไปใต้รากไม้แล้วก็ยิงมันไปไหนไม่รู้เขาลูกปืนนะครับนั่นแหละครับตั้งแต่นน้นมาเลยเล่าเรื่องนี้ให้ให้คนรุ่นหลังฟังเมื่อคืนหลังจากไปเจริญพุทธมนต์งานอนุสาวรีย์วีรชัยไอวีรชนอนุสาวรีย์วีรชน,น,รรชนคนกล้าเมืองน้ำโสมใช่ไหมก็ประมาณ80ดสิบกว่าคนที่เสียชีวิตในระหว่างต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย ก็มีหลายชื่ออยู่นักเสาวารีนั่นแหละครับตรงที่ทางบินธบาดไปตลาดนะั<ม>่นแหละวงเวียนนะนะั่นแหละวันนี้ก็เลยทําบุญครบรอบปีกี่ปีแล้วก็ผมก็จําไม่ได้ละก็เลยเล่าตรงนี้สู่กันฟังนะครับ,บเมื่อเช้านี้ก็เลยกลับมาสายเข้าสอนส,สายหน่อยเอาล่ะทีนี้วันนี้ครับเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเป็นคำถามข้อสงสัย ก็เลยต้องวินิจฉัยตามบาลีที่ท่านบอกเนี่ยครับนะครับไม่สามารถจะกล่าวเองนะครับนะครับอิมาสับนะครับเริ่มที่อิมาสับนะท่านถามอิมาสับในอิถีลิงครับนะครับ <c oughs> อิมาสับข้อสงสัยนี้ไม่อยู่ที่ปุงลิงไม่ได้อยู่ที่น้ำปุงสกลิงแต่อยู่ที่อิถีลิงเพราะมีสระอาอิถิโชตกับปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไล่มาจนถึงอิถีลิงครับเนี่ยครับ อิทิยังอีมาสิเป็นต้นนะที่ข้อสงสัยก็คือรูปอสายะเนี่ยครับท่านบอกไม่เห็นมีบอกเอาไว้ว่าเพราะส,ะสายะให้อาเทศอิมะเป็นอะหรืออาเทศอีมาเป็นอะ,อออน,อะนี่ข้อสงสัยท่านนะตกลงเป็นอิมะหรือเป็นอีมามันจะกลับไปเป็นอีมะอีกไม่ได้ครับเพราะว่า อิทีเลียงลงอาอิธิโชตกะปัจจัยมาก่อนจะลงวิพัฒน์นะไม่ใช่ลงหลังจากลงวิพัฒ์แล้วนะถ้าลงสาวิพัฒ์หลังจากอิมะมันก็ไม่สามารถจะเทศสวิพัฒเนี่ยเป็นสสายะถ้าไม่มีอานะถ้าไม่มีอาก็จะเทศเป็นสสายะไม่ได้ทีนี้ย้อนคืนไปดูสูตรที่อเทศเป็นสสายะครับกลับคืนไปครับนู้นะครับ เนี่ยสะสายะสะสายะอ่ออยู่ไหนสัสายะ215ตั้งแต่ตะศัพท์นั่นแหละ เนี่ยครับคำว่าตะโตท่านบอกชัดเห็นไหมครับบอกชัดเลยว่าเนี่ยครับหลังจากตาเอตาและอีมาเห็นไหมครับคือดังนั้นสูตรนี้จอะอธิษฐเป็นสัสายะเนี่ยไม่ใช่ข้อสงสัยว่าหลังจากอีมาแน่นอนเห็นไหมครับหลังจากอีมาจึงอเทศฐาวิพัฒน์เป็นสัษายะนี่นะที่หนึ่งนะอีกที่หนึ่งก็คือบอกอาเทศ อิมะเป็นอะดูนะครับทีนี้มาดูอิมะเป็นอะครับที่อ่าเป็นไหนล่ะนี่ครับอาเทศอิมะเป็นอะครับเนี่ยในสูตรบอกอิมะเลยนะไม่ได้บอกอิมานะที่ท่านสงสัยอะนะในสูตรอิมะสัทธัสสายจะเนี่ยไม่ได้บอกว่าอิมาซะหน่อยบอกอิมะ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเพราะสะสายะสักหน่อยเห็นไหมเพราะในวุติของสูตรบอกว่าเพราะสะที่ตามมานะเนี่ยนะที่ตามมานะเพราะสะสมาสมิงสังสาไม่เห็นมีคําว่าสสษายะเลยทําไมอาเทศได้ในสูตรที่อาเทศอิมาเป็นอะก็ไม่มีสสสายะสักหน่อยนะครับฮะนายจอไม่เปลี่ยนทำไมก็นี่ไงเปลี่ยนแล้วนี่ไง มันมันตายอยู่กับที่ไม่เดินใช่ไหมอ้าวมก็เริ่มใหม่สิงนั้นนะก็ต้องเริ่มใหม่เพราะว่าว่ามันมันค้างไอ้ค้างอย่างนี้ก็มีข้อประเด็นอยู่หนึอย่างคือหนึ่งระบบเน็ตสัญญาณเน็ตช้าแล้วก็ช้าอยู่บ่อยบแต่ละวันก็ฟ้องอยู่ว่าขาดการเชื่อมต่อแป๊บหนึ่งก็บอกว่าเชื่อมต่อได้แล้ว อยู่เงี้ยแสดงว่ามันไม่อยู่ที่เครื่องมันอยู่ที่เน็ตนะครับแต่ว่าเสียงไปไหม yeah. Yeah. เสียงไปแต่ว่าตัวหนังสือไม่เปลี่ยนหน้าจอไม่เลื่อน <Yeah. S 1> ก็ต้องไปเริ่มเริ่มใหม่ครับ <Yeah. S 1> อันนั้นก็กลับมานี่ครับกลับมานี้นั้นก็ขอต่อสรพนาม6ทับสองนะครับ